ดูครับ ดูดเลย มันดูดเลย มันดูดเลย เห็นจิบอยู่ <laughs> ไอ้ป๊อกครับ จิบอยู่หลายทีโดนจนได้ครับ กับชุดอุปกรณ์ไบสันบลูนะครับผม เหยื่อเซนเออร์ไทยแลนด์นะครับ สายพีนมอเซียนปลา ชะโดปีกป๊อกๆงัดมาเถอะ โอเคครับ ขออนุญาตถ่ายภาพฮะ เดี๋ยวปล่อยนะ ปลาอ้วนดีจัง โอ้โห ตัวใหญ่จิบ โอเค สุดยอดครับ น่าโดนไหมเนี่ย ยังอยู่ไหม โดนจริงด้วย โดนจริงด้วย เอ้า สายไม่โตครับ ปลากระสูบเหรอ ไอ้ป๊อก อ๋อ ชะโดป๊อก <laughs> เนี่ยครับ มันมีอาการ เห็นมันจิบ เหยื่อบัตเบดแซดเอเหมือนเดิมครับ กับชุดอุปกรณ์ ไปสันบูนะครับผม สายทีอีนมอเซียนปลานะ นะครับ เป็นเซตใหม่เลย เซตนี้จากค่ายไปสัน ราคาก็ถูกมากๆครับ โอเคครับผม ขออนุญาตถ่ายภาพครับ ปล่อยเหมือนเดิม อ้าว ปูหลุดหมด มีตัวใหญ่จิบอยู่ซ้ายมือ ตีไม่ได้ เป็นต้นกอไผ่ สุดยอดครับ